อาถรรพ์ขุมทรัพย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่วัดป่าแก้ว เรื่องนี้มีหลักฐานและถูกเล่าขานกันนานแล้ว เป็นเรื่องจริงจากคำบอกเล่าของพระธุดงค์หลายรูป ที่เล่าตรงกันเกี่ยวกับขุมทรัพย์โบราณมูลค่ามหาศาลภายใน วัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้ตามประวัติกล่าวไว้ว่าเดิมเป็นวัดราชเรียกกันว่าวัดป่า ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับวัดสำคัญประจำนครอโยธยาเดิมคือวัดพนัญเชิง วัดมะเหย่งวัดกุฎีดาวและวัดอโยธยา ครั้งถึงแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงให้ขุดศพเจ้าแก้วเจ้งไทยเชื้อพระวงศ์ที่เป็นอหิวาตกโรคตาย ขึ้นพระราชทานเพลิงที่วัดนี้แล้วทรงซ่อมแซมบูรณะเจดีย์วิหาร ก่อนจะทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงพระราชทานนามว่า วัดเจ้าพญาไทยให้เป็นที่พำนักของพระพลรัตน์ซึ่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายอรัญวาสีและด้วยอาณาเขตของวัดที่กว้างใหญ่ ชาวบ้านจึงนิยมเรียกชื่อวัดใหญ่ตั้งแต่นั้นมา จนล่วงมาถึงปีพุทธศักราช 1991 ถึง 2031 ในแผ่นดินสมเด็จพระบรมโตรกาล พระสงฆ์ไทยคณะหนึ่งนำกันออกไปอุปสมบทแปลงเป็นสิงหนีนิกาย และศึกษาพระพุทธศาสนาณสำนักพระพลรัตน์มหาเถระในลังกาวีปะสำเร็จแล้วกลับมาตั้งคณะป่าแก้วที่วัดเจ้าพญาไทย จึงนิยมเรียกชื่อกันว่าวัดเจ้าพญาไทยคณะป่าแก้วภายหลังเรียกเหลือสั้นลงแค่ วัดป่าแก้วและเปลี่ยนเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลในปัจจุบัน วัดโบราณเก่าแก่ในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายๆวัดเป็นที่รู้จักดีในหมู่เซียนพระ และนักเล่นของเก่าแก่ว่าจะต้องมีสมบัติมีค่ามหาศาลฝังไว้ใต้ดิน และแน่นอนว่าแต่ละที่จะต้องมีภูตที่เรียกว่าปู่โสมเฝ้าอยู่ คนที่เชื่อและขยาดในอิทธิฤทธิ์มักไม่กล้าเข้าไปยุ่ง แต่กับกลุ่มคนที่ชอบลักลอบเข้าไปขุด พวกนี้จะมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะกิเลสและความละโมบที่มีอยู่ทำให้ตามืดมองไม่เห็นหายนะและความตายจากคำสาปแช่งที่กำลังจะมาถึง วัดป่าแก้วหรือวัดใหญ่ชัยมงคล ในอดีตมักจะมีพระธุดงค์แวะเวียนมาปักกลดแสวงหาความวิเวกอยู่เป็นประจำ สมัยนี้เล่ากันว่าบริเวณวัดมีแต่ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นและเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เช่นงูเหลือมงูจงอางเป็นสถานที่อันตรายเปลี่ยวและยังลือกันว่าผีดุ จนชาวบ้านได้กล้าย่างกรายเข้าไปแต่ก็ยังมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ใช้สถานที่นี้เป็นที่ปักกลดท่านคือหลวงปู่สีโห พระป่ากรรมฐาน ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระปรมาจารย์กรรมฐานแห่งภาคอีสาน หลวงปู่ศรีโหท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นเดียวกัน หลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงปู่ขาวอนันโยและหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัยแต่ไม่ชอบอยู่วัดเพราะท่านรักที่จะอยู่ตามป่า ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในทางวิปัสสนากรรมฐาน มากจนได้รับการยกย่องว่ามีเมตตาและพลังจิตแก่กล้า มีอำนาจแห่งอิทธิฤทธิ์และอภิญญา หลวงปู่ศรีโหฐานเคยมาปักกลดอยู่ในวัดป่าแก้ว ใกล้กับพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงสร้างเฉลิมฉลองพระเกียรติภายหลังที่มีชัยแก่พม่าแล้ว ขณะที่ท่านพำนักอยู่ได้มีคนกลุ่มใหญ่พากันเข้ามาภายในวัดมองดูลักษณะคล้าย พวกโจรคนเหล่านี้มาขอร้องให้หลวงปู่ถอนกลดย้ายไปจากที่นั่น หลวงปู่ถามว่าเหตุใดจึงมาไล่ท่านคนพวกนั้นตอบตามตรงว่าพวกเขาจะมาขุดทรัพย์ตามลายแทง แต่ไม่อยากให้หลวงปู่ร่วมรับรู้ด้วยและยังได้เล่าต่อไปว่าภายในเขตกรุงศรีอยุธยานี้มีลายแทงโบราณบอกที่ซ่อนทรัพย์สมบัติไว้มากมายถึง713แห่งพวกเขาขุดพบมาแล้ว5แห่งและตามลายแทงยังบ่งบอกไว้ว่า ในบริเวณรอบพระเจดีย์ใหญ่ขุมทรัพย์อยู่ถึง27ขุม มีข้าวของเงินทองและเพชรนิลจินดาอยู่มากมาย จากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ได้เอาสมุดข่อย ซึ่งเขียนด้วยอักษรไทยโบราณมีรูปแสดงที่ตั้งขุมทรัพย์ใต้ดินในบริเวณรอบๆพระเจดีย์ให้หลวงปู่ดูนอกจากนี้ในสมุดข่อยยังมีแผนที่แสดงขุมทรัพย์ต่างๆทั่วกรุงศรีอยุธยาอีกมากมายนับไม่ถ้วนและที่น่ากลัวก็คือ ภายในสมุดข่อยเล่มนั้นมีอยู่หน้าหนึ่งเป็นผ้าเยื่อไม้ซีดๆปรากฏคำสาปแช่งเอาไว้ด้วยโดยที่ไม่รู้ว่ากลุ่มโจรพวกนี้จะเห็นหรือไม่ เรื่องขุมทรัพย์รายรอบพระเจดีย์นี้เป็นเรื่องที่คนโบราณว่าไว้จริง ซึ่งหัวหน้าแม่ชีท่านหนึ่งที่วัดใหญ่ชัยมงคลเคยเล่าให้ผู้เขียนฟัง ในสมัยที่ท่านเข้ามาอยู่ที่วัดนี้ใหม่ๆนอกจากจะได้เห็น ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศแล้วท่านยังเคยเห็นทองลุก ซึ่งเป็นไฟพเนียงพุ่งขึ้นไปบนฟ้าตรงบริเวณหน้าพระเจดีย์องค์นี้ ซึ่งคนโบราณบอกไว้ว่าถ้าเห็นลักษณะนี้แสดงว่า ใต้ดินบริเวณนั้นต้องมีสมบัติฝังอยู่แน่นอน สำหรับที่มาของขุมทรัพย์เหล่านี้ตามลายแทงโบราณได้บอกไว้ว่าเป็นมหาสมบัติ อันล้ำค่าของอดีตพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาหลายพระองค์ ที่สมเด็จพระนเรศทรงขุดพบและนำมาฝังไว้ตามคำแนะนำของสมเด็จพระพนรัตน์ป่าแก้ว ผู้เป็นอาจารย์ของพระองค์จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย แก้อาถรรพ์ดวงมือที่ตกต่ำร่วงโรยมานานให้รุ่งเรืองขึ้นในยุคสมัยของพระองค์ การขุดสมบัติของกลุ่มโจรในวันนั้นเล่าว่ามีการนำอาจารย์ทาง ไสยศาสตร์มาทำพิธีด้วยมีการเสกไข่เสี่ยงทายและพบไข่เป็นสีต่างๆเช่นสีเหลืองแดงเขียวดำซึ่งบอกให้รู้ว่ามีขุมทรัพย์ประเภททองคำ เพชรนิลจินดา และเงินตราโบราณอยู่มากมายทำให้พวกโจรดีใจกันมากแล้วก็ช่วยกันทำการขุด เมื่อขุดลงไปประมาณ7 ฟุตก็พบโครงกระดูกสี่โครงนอนหัวชนกันหันเท้าชี้ไปสี่ทิศ และพอขุดลงไปอีกเจาะก็ไปกระทบกับพื้นคอนกรีตโบราณ ซึ่งเป็นหลังคาอุโมงค์เก็บสมบัติจึงพยายามช่วยกันแซะปากอุโมงค์ให้กว้างขึ้น และน่าประหลาดที่ภายในอุโมงค์มีกระแสลมแรงมาก พัดออกมาตลอดเวลาคล้ายมีพัดลมขนาดใหญ่อยู่ข้างใน อาจารย์ทางสายเวทที่ร่วมทีมจึงทดลองเอาด้ามเสียมแหย่ลงไปดูปรากฏว่า เสียมถูกกระแสลมตีเศษเหล็กกระจายทำให้แน่ใจว่าภายในหลุมนี้มี หุ่นพยนต์หรือจักรพยนต์ที่คนโบราณผูกไว้สำหรับป้องกันขุมทรัพย์ หุ่นพยนต์หรือจักรพยนต์นี้ทำด้วยเหล็กกล้าเนื้อดี และคมกริบเคลื่อนไหวด้วยกลไกที่ผลักดันจากแสง และอากาศที่อัดลงไปนอกจากนี้ยังมีการปลุกเสกลงอาถรรพ์ ด้วยเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ หากจะทำลายก็ต้องแก้ด้วยเวทมนต์แต่สำหรับกลุ่มโจรเหล่านี้ แม้จะมีอาจารย์ทางไสยศาสตร์มาคอยแก้อาถรรพ์อยู่ด้วยก็ยังทำได้ยาก เพราะขณะกำลังทำพิธีล้างอาถรรพ์หุ่นพยนต์นั้นอุโมงค์ขุมทรัพย์ก็ได้เลื่อนออกไป เสียงดังครืดๆเป็นที่น่าอัศจรรย์ หนำซ้ำยังมีดินถล่มลงมาถมปากอุโมงค์จนเต็ม เป็นการปิดไม่ให้คนเหล่านั้นได้ล่วงล้ำเข้าไปอีกแต่ถึงจะเจออภินิหารซึ่งหน้าเช่นนี้ กลุ่มโจรก็ยังไม่ย่อท้อตั้งใจว่าจะเริ่มขุดใหม่ในวันรุ่งขึ้นดึกดื่นคืนนั้นพวกโจรกลับกันหมดแล้ว ได้ปรากฏร่างใหญ่โตของคนสี่คนซึ่งไม่มีหัวมายืนอยู่หน้ากลดหลวงปู่สีโห ทั้งหมดคือผู้ที่คอยเฝ้ามหาสมบัติให้สมเด็จพระนเรศ มาแจ้งให้หลวงปู่ทราบว่า กลุ่มโจรเหล่านี้มาขุดพระราชทรัพย์อันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ที่ทรงสาปแช่งไว้ แล้วยังทำพิธีไสยศาสตร์ทำลายข่ายอาถรรพ์ที่พระครูปุโรหิต โบราณอาจารย์ทำไว้ให้เสื่อมอีกเท่ากับเป็นการทำลายดวงชะตาของบ้านเมือง พวกตนจะมาเอาชีวิตไปให้หมดแต่ติดขัดว่ามีหลวงปู่อยู่ด้วย จึงมาแจ้งให้ทราบแต่หลวงปู่สีโหซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีจิตเมตตา ท่านจึงได้ขอบิณฑบาตชีวิตคนเหล่านั้นขอแค่ดัดนิสัยให้เข็ดหลาบก็พอ ทำให้วิญญาณทั้งสี่นิ่งอึ้งและบอกว่าต้องให้หลวงปู่ลองพูดกับพญามบาลเอง พวกเขาไม่มีอำนาจอะไรเพียงแต่ทำตามหน้าที่เท่านั้นพูดเสร็จก็เดินหายเข้าไปในองค์พระเจดีย์ หลวงปู่ศรีโหจึงเข้าฌานติดต่อกับพญามบาลเมื่อพญามบาลเปิดบัญชีดูจึงรู้ว่า พวกขุดลักพระราชทรัพย์เหล่านี้ดวงยังไม่ถึงคาดในตอนนี้ แต่กำหนักกำลังจะตามมาในไม่ช้า แต่ถึงอย่างไรพวกนี้ก็ควรจะได้รับผลจากคำสาปแช่งบ้างจะได้หลาบจำเป็นอันว่าท่านพญายมตกลงจะไว้ชีวิตพวกโจร ครั้นรุ่งเช้าหลวงปู่สีโหตื่นขึ้นจะไปส่งน้ำ เพื่อออกบิณฑบาตก็ได้เห็นโจรกลุ่มนั้นกำลังนอนดิ้นทุรนทุราย เอามือกุมท้องบิดไปมาด้วยความเจ็บปวดขอให้หลวงปู่ช่วย ขณะเดียวกันบนองค์พระเจดีย์ใหญ่ก็เกิดเสียงดังครืน ทำให้ทุกคนหันไปดูเพราะคิดว่าพระเจดีย์จะถล่ม แต่แล้วก็พากันตกตะลึงเมื่อเห็นชายผู้หนึ่งเดินลงมา จากพระเจดีย์พร้อมด้วยผีหัวขาดร่างใหญ่โต และพากันเดินหายไปทางกำแพงแก้วด้านทิศใต้ พวกโจรในที่นั้นร้องอุทานด้วยความตกใจสุดขีด หลวงปู่จึงบอกว่าพวกเขาคือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่จะมาเอาชีวิตพวกเจ้า พอได้ยินหลวงปู่พูดเช่นนี้พวกโจรทั้งหมดก็เกิดความกลัวตาหูเหลือกลาน จนอาการปวดท้องกำเริบทำให้หมดสติไปตามๆกัน หลวงพ่อเห็นแล้วก็ยิ่งเกิดความสังเวชที่เห็นโจรเหล่านี้ถูกลงโทษ เช้าวันนั้นท่านจึงจาริกออกจากอยุธยาไป ปล่อยให้โจรเหล่านั้นนอนสลบสลายเฝ้าขุมทรัพย์ภายในวัดป่าแก้วไปตามยถากรรม ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นมีจริงหากใครไม่เชื่อคิดลบหลู่ลองของก็เชิญพิสูจน์ได้ที่ วัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดอยุธยา เพราะสมบัติมีค่ามหาศาลครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวร ณ ปัจจุบันก็ยังคงฝังอยู่ใต้ดินรอบองค์พระเจดีย์นั่นเอง ซึ่งคงต้องรอผู้มีบุญผู้มีวาสนาขุดขึ้นมาใช้เป็นพระราชทรัพย์บำรุงแผ่นดิน และพระพุทธศาสนาในยุคต่อๆไป พระเจดีย์ชัยมงคลเป็นพระเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรติในคราวยุทธหัตถีมีชัยชนะ สมเด็จพระมหาปราชาแห่งพม่า เมื่อพุทธศักราช 2135 เป็นปูชนียวัตถุสำคัญแห่งหนึ่งของชาติไทย เป็นนิมิตหมายของเอกราชเตือนใจให้ระลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษ เป็นสัญลักษณ์แห่งอภัยทานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันเนื่องมาจากธรรมอันประเสริฐแห่งพระพุทธศาสนา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา